สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนท่านผม Zyo นะครับเป็นผู้เขียนหนังสือ 5 เล่มนี้นะครับ วันนี้ชวนท่านคุยเรื่องของต้นตอครับ ต้นตอที่ซ้ำเติมให้การเทรดครับเสียหายหนักมากกว่าเดิมนะฮะ นี่เป็นสาเหตุที่ มันลึกๆนะจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ ชัดเจนแต่ว่า ถ้าเราสนใจเรื่องของ trading psychology นะครับจิตวิทยานักเทรดจิตวิทยาการเทรดแล้วเราจะเข้าใจว่าอ๋อนี่เป็นสิ่งที่ สำคัญมากนะครับที่ทำให้เป็นตัวกระตุ้นนะครับเป็นตัวผลักดันจะเป็นจุดเริ่มจุดประกายครับ ให้เราขาดทุนหนักมากกว่าเดิมนะครับมาดูกันนะฮะหนึ่งคือ loss aversion ครับความกลัวที่จะสูญเสียนะฮะ เราไม่อยากขาดทุนครับเราไม่อยากที่จะเป็นฝ่ายผิดนะครับนี่เป็นธรรมชาติมนุษย์นะฮะ ยิ่งการที่คุณเป็นมือใหม่จริงอ่ะ คุณเพิ่งเข้ามาเทรดใหม่ๆเนี่ยโหผมว่า มันเป็นธรรมชาติเรานะเราจะกลัวคุณนึกภาพตอนที่ คุณขับรถ ครั้งแรกได้ไหมขับรถยนต์อ่ะรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ครับ ผมเคยนะจำได้ว่า ตอนที่ผมขับรถยนต์ครั้งแรกอ่ะ โอ้โห กลัวไปหมดครับกลัวว่า เราจะขับรถไปผิดเลนกลัวว่าเราจะเข้าเกียร์ผิดกลัวไปชนชาวบ้านหรือกลัวชาวบ้านมาชนนะ <laughs> กลัวไปหมดครับเกรงหมดเลยฮะ การเทรดเช่นกันนะ มือใหม่ ส่วนใหญ่นะกลัวครับ กลัวการขาดทุนไม่มั่นใจตัวเองครับจึงเลือกที่จะ ซื้อหุ้นตามคำแนะนำของคนอื่นครับเพราะ คิดว่า คนอื่นเขาจะมีความรอบคอบกว่าเรา จะมีข้อมูลเชิงลึกมากกว่าเราและมีความเชี่ยวชาญมากกว่าเรารู้มากกว่าเราครับ นั่นแหละฮะ เหตุผลที่ทำให้พวกเขาคิดแบบนั้นเพราะว่า เขาไม่มั่นใจในตัวเองครับ กลายเป็นว่า เขาไม่รู้ธรรมชาติความจริงของการเทรดคือว่า ไม่มีใครที่จะคิดถูกตลอดเวลาครับ คือคุณอาจจะฟลุก เขาแนะนำมาถูกจังหวะที่ว่าตลาดขาขึ้นพอดีเนี่ย แนะนำเมื่อตัวไหนก็ได้กำไรครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตลาดมันผันผวนแรงนะฮะ อย่าไปขอคำแนะนำชาวบ้านนะครับเพราะว่าคุณจะโดนฮะ แม้แต่คนที่มีประสบการณ์ เยอะๆก็ยังพลาดนะครับช่วงตลาดที่มันผันผวนนะครับ และ ตรงกันข้ามครับ ยามใดที่ตลาดดีนะเป็นขาขึ้นดีๆนะครับ แม้แต่คนที่รู้น้อยก็ยังแนะนำหุ้นถูกนะฮะ นี่เป็นเรื่องจริงนะครับ ดังนั้นผมว่า เมื่อเรากลัวสูญเสีย เราขอแนะนำคนอื่น หากคนอื่นแนะนำผิดเนี่ยโหคุณเละเลยนะฮะ คุณจะไม่รู้สาเหตุว่าคุณพลาดเพราะอะไร หรือคุณรู้แค่ว่าคนเนี้ยไม่ work ไว้ต้องไปย้ายไปกับคนอื่นเนี่ย ถ้าคุณไม่มีหลักยึดตัวเองนะจะพังง่ายๆนะครับ บางคนเนี่ย ซื้อไปแล้วขาดทุนไปแล้วก็ ไม่ขายไม่ขาดทุนครับร้อยมันกลับมาก็มีส่วนใหญ่ก็มีอย่างเช่นกันว่าเรา โดยพื้นฐานโดยเบื้องต้นหรือโดยเบื้องลึกเนี่ยมันมาจาก สิ่งที่เรียกว่า loss aversion คือ ความกลัวที่จะสูญเสียนะฮะ บางคนเนี่ยกลัวมาก อยากรวยแต่ไม่กล้าตัดสินใจก็มีนะครับก็ต้องไปถามว่า ตรงนี้เป็นจุดซื้อใช่ไหมตรงนี้ซื้อได้หรือยังถามคนอื่นนะถามคนที่รู้กว่านะรู้มากกว่านะ ก็ถ้ามาสไตล์นี้นะแนะนำให้ท่านใช้บริการโบรกเกอร์นะเสียเงินจ้างเข้าไปให้เขาช่วยแนะนำให้จะดีกว่านะฮะ2ครับ อคติการเข้าถึงครับมันเป็นเรื่องราวของประสบการณ์ล่าสุดนะครับ ประสบการณ์ล่าสุดเนี่ยก็ ด้วยความที่เราเป็นมนุษย์นะเราก็มี อคติ เราจะมีความทรงจำล่าสุดที่ ถ้าเป็นความทรงจำดีนะเราก็จะอยากได้มันอีกครับเขาเรียกว่าเป็น reward นะครับ แต่ถ้าประสบการณ์ ที่เลวร้ายล่าสุดเราก็จำไว้ครับเพราะมันเป็นประสบการณ์ที่เราต้องเลี่ยงไม่เจอร่างกายสมองเรา สร้างกลไกการเรียนรู้แบบนี้นะฮะ เราจะเชื่อประสบการณ์ของตัวเองมากกว่า เชื่อข้อมูล เชื่อสิ่งที่เรียกว่าเป็นตรรกะนะฮะ ตรรกะสถิติเราไม่เชื่อหรอกครับแต่เราเชื่อว่า เรา เจออะไรมา และเรารู้สึกดีกับมันหรือเปล่าเรารู้สึกไม่ดีกับมันหรือเปล่ามันเป็นอารมณ์นะฮะ ไม่เจอความผิดพลาดครับ แน่นอนนะเรามักจะถ้าเป็นมือใหม่นะมือใหม่ที่ไม่เข้าใจว่าการเทรดที่ดีมันต้องมีระบบมันมีกลยุทธ์ที่มันมี positive expectancy นะเรื่องนี้ไม่เข้าใจเราคิดว่า ต้องชนะ 100% นะฮะ พอเจอความผิดพลาดเราก็จะ ตัดสินใจทันทีว่าระบบนี้ไม่ work แล้วทั้งที่ว่าก่อนหน้านี้ มีคนทำแล้วมัน work มันได้ตังค์แต่ว่าพอคุณไปใช้แล้วมัน work คุณจะ มองเลยว่าตัดสินทันทีว่าระบบนี้มันไม่ใช่ ผมเคยเป็นนะ ผมเคยเข้ามาเทรดด้วยการใช้พื้นฐานฮะ แต่พื้นฐานในแบบที่ ขาดขาดวิ่นวิ่นนะขาดขาดเกินเกินนะไม่เกินหรอกขาดขาดอะมาแบบ ปะติดปะต่อครับแบบคนที่รู้รู้น้อยนะ ผมก็ซื้อหุ้นที่มันมี PE ต่ำๆต่ำๆหุ้นที่มีปันผลสูงเนี่ย ซื้อแล้วก็ปรากฏว่าไม่วิ่งครับไม่วิ่ง บางตัวก็ซึมหรือร่วงลงครับทำให้รู้สึกเจ็บปวดนะกับประสบการณ์ว่าไอ้เนี่ย ซื้อตามแบบนี้แล้วมันก็ไม่ work ไม่ได้ตังก็ไม่ work แหละระบบเนี้ยเปลี่ยนดีกว่าเนี่ยผมเคยเป็นนะ หรือไม่ ตอนที่ผม พยายาม day trade นะ day trade ตามหนังสือที่เขาบอกมาซื้อตาม volume ซื้อตามอะไรก็ตามมันนะ ก็ไม่ทันเขาครับไม่ได้กำไรเลยก็ ตีความไปเลยว่า day trade มันไม่ work เนี่ย ทั้งที่จริงเลยนะทุกระบบนะไม่ว่าจะเป็น day trade ไม่ว่าจะเป็น VI มันได้ตังค์หมดนะซื้อหุ้นตามซื้อหุ้นปันผลซื้อหุ้นที่ PE ต่ำมัน work หมดเพียงแต่ว่า เรารู้ไม่จริงไง เรา ชั่วโมงบินเราไม่มากพอเราไม่ลงลึกจริงๆอ่ะ เราไม่ได้มีประสบการณ์กับมันมากพอเราไม่เรียนมันจริงจังมากพอ เราจึง ตัดสินใจ ว่ามันไม่ work แล้วทั้งที่เรา ยัง ทำไม่มากพอฮะเนี่ยแบบเนี้ยมีปัญหานะครับ พอเจอความผิดพลาดใช่ไหมคุณเห็นว่ามันไม่ work คุณก็เปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนระบบใหม่ก็ เพื่อที่จะหาอะไรครับระบบที่มัน perfect อ่ะ ไม่เจอหรอกยิ่งเปลี่ยนไปคุณก็ต้องไปนับหนึ่งใหม่แล้วคุณก็เสียเงินเพื่อเรียนรู้ แบบเนี้ย ไม่มีทางเจอของดีครับ นักเทรดสำเร็จส่วนใหญ่นะทุกคนแหละ เขาจะยึดสไตล์เดียวครับแล้วก็ไปสุดเลยเขาจะเรียนรู้ให้มันลึกซึ้งว่ามันมีข้อดีข้อเสียอยู่กับมันได้ยังไงให้มันดี เขาคิดอย่างนี้ฮะ และ อคติถ้าเราได้กำไรเราก็เกิดความมั่นใจเกินเหตุนะครับ over confidence ฮะ กลายเป็นว่าเทรดโดยที่มั่นใจเกินเหตุไม่มีการทำงานบ้านที่มากพอไม่มีการคัดกรองที่ดีพอ ไม่มีการใส่ใจ risk management ไม่มีการใส่ใจ money management ก็พังนะฮะนี่ฮะ อคติแบบนี้อันตรายเช่นกันนะฮะ3คือความคาดหวังสูงครับหรือเป็นความคาดหวังที่ไม่สมจริงนะฮะ ไม่สมจริงไงมือใหม่เข้ามาด้วยการมองว่า ตัวเองต้องเข้ามาแล้วชนะ 100% ต้องไม่แพ้เลยฮะ ผมเคยนะช่วงแรกเข้ามานี่ผมมั่นใจว่า ทุกครั้งที่ผมเข้าผมต้องชนะมันต้องมีระบบสิ ต้องมีสูตรสำเร็จสิที่ทำให้เราชนะ 100% ซื้อแล้วเนี่ย ซื้อแล้วราคาวิ่งขึ้นทันทีเลย ซื้อแล้วกำไรเลยเมื่อเราเจอระบบที่มัน perfect ขนาดนั้นเราจะสนใจทำไม money management จะสนใจทำไม risk management เพราะว่าเราได้ของดีได้ของแม่นแล้วใช่ไหม แต่ความจริงแล้วมันไม่มีทางเลยฮะไม่มีทางเลย ผมพยายามใช้เวลา 4-5 ปีในการหาไม่เจอครับ ในที่สุดจึงต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วระบบทุกระบบอะ ไม่สมบูรณ์แบบหรอก ไอ้การที่ยอมรับว่าระบบมันไม่สมบูรณ์แบบ ไอ้การที่เราต้องเอา money management มาใช้เอา risk management ใช้นั่นแหละ ทั้ง risk management ทั้ง money management ทั้งการมองเกมการเทรดแบบความน่าจะเป็นนั่นแหละครับ คือ Holy Grail ครับ Holy Grail คือการยอมรับว่าตลาดมันไม่ ได้ให้เงินเราตลอดเวลาหรอก ตลาดคือความเสี่ยง หน้าที่เราก็คือว่าทำไงก็ได้ ให้เราเข้าเทรดในจำนวนครั้งที่มากพอแล้ว มีผลประกอบการเป็นบวกครับ 100 ครั้งเนี่ยต้องเป็นบวกทำยังไงก็ได้ หรือ 10 ครั้งต้องเป็นบวกโดยรวมเนี่ยทำยังไง ระหว่างทางโอเคเทรด10 ครั้งอาจจะชนะแค่ 4 แพ้ 6 แต่ว่า ชนะ 4 แพ้ 6 ได้กำไรเนี่ยผมว่านี่เป็นความเทพและระบบในเทพนะฮะ หาแบบนี้ครับอย่าไป มีความคาดหวังว่าต้องชนะ 100% ต้องมี win rate 100% ไม่มีครับไม่มีทางเลยฮะ และอีกอย่างครับ ในตอนแรกที่ผมมาคือผมต้องการกำไรมหาศาลทุกครั้ง ได้หุ้นหนึ่งเด้งอย่างน้อยต้องได้เด้งอ่ะตัวนี้ต้องได้เด้งเท่านั้นนะถึงจะขายไงนะ ปรากฏว่าโอ้โหมันเป็นความคาดหวังที่เกินความสามารถเกินสมองเราที่จะมีได้ครับ เพราะว่า กระบวนการเลือกหุ้นเราก็แบบสัวๆแบบงานอดิเรกครับแบบมือสมัครเล่นนะครับซื้อในแบบที่เอ้า ซื้อแล้วจินตนาการเองมโนว่ามันจะต้องเป็นเด้งซื้อเพราะว่าเราอาจจะอ่านอะไรมาสักเล็กน้อยแล้วคิดว่าเนี่ยมันตรงสูตรไว้มันเหมือนที่หนังสือบอกเลยซื้อเลยเงี้ย ไม่มีทางครับ ไม่มีทางที่หุ้นทุกตัวที่คุณซื้อจะต้องได้เป็นเด้งเพราะว่าแม้แต่ปู่โอนิลที่ผมศรัทธานะฮะ ท่านเองก็ยัง มองว่าหุ้นที่เขาซื้อกำไรในระดับที่ 25% ก็หรูเลยนะ หุ้นที่เขาซื้อ win rate เขาอยู่ที่ประมาณ 50% แล้วก็ reward ที่เขาต้องการอยู่แค่ 25-30% เท่านั้นเป็นหลักนะครับ แล้วก็ต้องตัดขาดทุน เนี่ยทำไมต้องตัดขาดทุนถ้าระบบดีจริงใช่ไหมครับแสดงว่ามืออาชีพหรือเซียนหุ้นเขาก็รู้ตรงกันว่า คุณไม่มีทางที่จะได้กำไรมหาศาลทุกครั้งหรอก และบ่อยครั้งคุณต้องเจอการขาดทุนนะครับ มันจึงย้อนกลับไปที่ว่าเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ย คุณต้องมองเกมแบบความน่าจะเป็นนะ คุณต้องมองเกมในมุมของความเสี่ยงนะคุณต้องบริหารความเสี่ยงบริหารเงินทุนนี่แหละครับ นี่เป็นความคาดหวังที่สมจริงอย่างแท้จริงและก็มีการเคารพสิ่งที่เรียกว่า ผลการเทรดในแบบที่ positive expectancy นะคือมีผลประกอบการโดยรวมเป็นบวกครับด้วยเมื่อคุณเทรดมากพอและคุณที่มีท่าไม้ตาย ที่ทำเงินได้ถ้าคุณเทรดในจำนวนที่มากพอนะฮะ ความจริงและการเทรดเนี่ย คุณต้องยอมรับให้ได้นะครับถ้าคุณอยากจะอยู่รอดแล้วก็ ไม่ต้องการให้ เกิดการซ้ำเติมความผิดพลาดตัวเองนะคือ ยอมรับตั้งแต่เนิ่นๆว่าคุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงความผิดพลาดได้เลย คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงการขาดทุนได้เลย คนที่เก่งที่สุดก็คือคนที่บริหารความเสี่ยงดีที่สุด คนที่เก่งที่สุดก็คือคนที่บริหาร เงินทุนที่ดีที่สุดครับเนี่ยใครก็ตามเนี่ยความเสี่ยงมาก่อนนะคนนั้นจะอยู่รอด และเขาจะสามารถที่จะจำกัดการขาดทุน ไม่ให้การเทรดเสียหายหนักได้นะครับ แต่บอกเลยว่าเรื่องนี้ กว่าที่ผมจะเข้าใจนะผมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ7ปี8ปีนะฮะ เพราะว่ามันเป็นความเชื่อที่ฝังลึก จากคนที่ยังเจอเกมไม่มากพอครับ เมื่อเราเจอเกมไม่มากพอเราก็ยังมีความหวังที่ ในความ perfect อยู่ครับอุปมาง่ายๆเหมือนกับ ผมเปรียบเทียบมาเหมือนคุณ เพิ่งมีรักครั้งแรกอ่ะ โอ้ยคุณจะแบบว่า มองอีกฝั่งเป็นเทพเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาเลยใช่ไหมมันดูมีเนี่ย มีความสวยงามอ่ะแต่ถ้าคุณ เจอรักครั้งแรกแล้วคุณผิดพลาดไปเนี่ยคุณแบบอกหักไปเนี่ย ครั้งที่สองคุณจะเริ่มมีการเผื่อใจแล้ว การเทรดเช่นกันนะครับ ถ้าคุณยังไม่โดนตลาดสอนให้คุณเจ็บหนักๆนะคุณจะไม่รู้หรอกว่าความเสี่ยงของตลาดคืออะไร นักเทรดที่สำเร็จส่วนใหญ่นะเขาโดนตลาดจัดหนักนะเป็น market wizard ที่ผมศรัทธาชื่นชอบนะ ทุกคนหมดตัวกันครั้งสองครั้งอ่ะ พอหมดตัวรู้ตัวเลยว่าโอ้โหแท้จริงแล้วเนี่ย ฉันต้องบริหารความเสี่ยงว่ะฉันต้องมี money management ฉันต้องมีการวางแผนให้ดีฉันต้องมี การกลยุทธ์ที่ ให้ผลลัพธ์เป็นบวกได้เมื่อเทรดที่จำนวนมากพอเนี่ยเหล่านี้ คุณจะเข้าใจมันก็ต่อเมื่อคุณโดนฮะ อันนี้ สำหรับมือใหม่หลายคนที่ยังนึกไม่ถึงว่าเอ๊ะทำไมฉันต้องจำเป็นต้องคิดเรื่องนี้ก็ไม่เป็นไรครับก็ ให้เวลา กับการเทรดมาก มากขึ้นอีกหน่อยครับแล้วก็มีประสบการณ์มันมากขึ้นอีกหน่อยท่านอาจจะเจอแบบผมก็ได้นะฮะ ถือว่าเป็นเรื่องที่มันเป็น เหมือนเป็นนามธรรมสักเล็กน้อยนะฮะต้องให้เวลาครับเรื่องของ mindset เรื่องของ psychology เนี่ย ถ้าอยู่ในสนามไม่มากพอก็จะไม่เจอมันแต่ว่าถ้าคุณ เจอเนี่ยผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันสิ่งที่โอ้โคตรโดนใจคุณเลยนะฮะ ถึงกระนั้นก็ เป็นเรื่องของเส้นทางเดินแต่ละคนนะครับก็คาดหวังว่าท่านจะได้เจอเส้นทางที่ราบรื่นเรียบง่ายนะฮะ แต่ท่านใดก็ตามที่เจอเส้นทางที่ขรุขระและก็ ไม่โรยกลีบกุหลาบนะผม ให้กำลังใจคุณนะว่าคุณมาถูกทางแล้วนะ คุณจะมีความแข็งแกร่งมากกว่าคนอื่นที่ชีวิตเรียบง่ายนะครับ เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ